10 สิ่งโปรแกรมชีวิตเมื่อคุณต้องการเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เรามาเจอกันใน EP ที่ 3 กันค่ะ อะไรที่เราควรที่จะโปรแกรมให้ตัวเองได้ลงมือทำต่อจาก EP ที่ 2 กันบ้าง สำหรับ EP ที่ 3 นี้นะคะ นุ้ยก็จะให้คุณตามหาความสุขค่ะ เพราะว่าในการเดินทางเราไม่จำเป็นที่จะต้องรอให้ประสบความสำเร็จก่อนแล้วเราค่อยมีความสุข เราจงเก็บเกี่ยวความสุขในระหว่างทางนะคะ เราควรจะทำอะไรบ้างล่ะ เพื่อให้ตัวเราเองเกิดความสุข ความสุขตั้งแต่ภายในเพื่อให้มันเปล่งประกายออกมาภายนอก นั่นก็คือการที่คุณตื่นมาในตอนเช้าค่ะ คุณควรที่จะขอบคุณทุกๆสิ่งค่ะ เพราะอะไร เพราะการขอบคุณมันหมายถึงการสำนึกรู้คุณค่ะ สำนึกรู้คุณสำหรับทุกๆสิ่งที่มันมีอยู่ในชีวิตเรา แม้กระทั่งลมหายใจของคุณค่ะ คุณควรจะดีใจไหมกับการที่มีลมหายใจอยู่ในวันนี้ แน่นอนสิคะ เราควรที่จะขอบคุณที่มันยังมีลมหายใจอยู่ในวันนี้ไง เพราะถ้าหากวันนี้คุณไม่มีลมหายใจ คุณจะเดินทางไปถึงเป้าหมายได้อย่างไรล่ะ ใช่ไหมคะ มีคนอีกมากมายเลยที่เขาหลับแล้วไม่สามารถที่จะตื่นมาใช้ชีวิตต่อไปได้ นั่นแหละค่ะ มันจึงเป็นเหตุผลว่าเราควรที่จะขอบคุณแม้กระทั่งลมหายใจค่ะ เพราะในการที่เราจะมีความสุขได้นั้น เราควรที่จะดีใจและภูมิใจสำหรับทุกๆสิ่งที่เรามีในรอบๆตัวเรา หลังจากที่เราขอบคุณแล้วอะไรที่เราควรจะทำบ้าง เราควรที่จะมีการออกกำลังกายบ้างนะคะ มีการจินตนาการถึงเป้าหมายของเราในทุกๆวันด้วยค่ะ ทำให้มันบ่อยๆค่ะ เพราะอะไร เพราะถ้าหากการจินตนาการของเราไม่เกิดขึ้นในแต่ละวันอะบางครั้งเราอาจจะหลงลืมไปไงคะ ว่าเราต้องการที่จะทำสิ่งต่อไปเนี้ย เราต้องการทำอยู่ในทุกๆวันเนี้ยเพื่ออะไร เพราะคนเราเมื่อเจอกับปัญหา เจอกับอุปสรรค การที่เราหลงลืมเป้าหมายไปนั้น มันย่อมเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นควรที่จะมีการจินตนาการและโดยเฉพาะการที่เราเขียนออกมาในทุกๆวัน มันจะเป็นการตอกย้ำจิตใต้สำนึกของเราค่ะ ตอกย้ำกลไกของสมองเพื่อให้มันจดจ่อให้มันโฟกัสต่อเป้าหมายไงคะ และนี่แหละค่ะ ทุกๆอย่างที่คุณทำไป คุณจะรู้ว่าอุปสรรคเหรอ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่ละวันเหรอ มันไม่มีผลอะไรกับชีวิตของคุณเลย เพราะทุกๆอย่างคุณรู้ว่าคุณทำไปเพื่ออะไร คุณเติมเต็มความสุขของคุณระหว่างทางในแต่ละวันด้วยนะคะ เพราะสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันจะเอื้อ มันจะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ค่ะ มาถึง EP ที่ 3 กันแล้วนะคะ ใครที่ชอบเคล็ดลับความรู้ดีๆแบบนี้ พิมพ์คำว่าชอบใต้คอมเมนต์ให้นุ้ยนะคะ แล้วเราไปเจอกันใน EP ที่ 4 ต่อไปค่ะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากใจครูพี่นุ้ย OnlineMediaExpert